จารพัฒน์บ้านโคกเจริญ
มันโคกเจริญมาขายผ้าไหมเนาะแค่นี้เนาะผมดูแค่นี้แหละผมเปิดดูอ๋อยายทอทอเองเหรอ
จ้า จ้า อ๋อจ้า ลูกเขา
ลูกทอ
จ้า
ยายส่งคุณเท่าไหร่อ่ะ
ยายส่งพื้นพัน พันสี่
พันสี่เนาะ
จ้า
อ๋อยายเอากำไรน้อยเนาะ
จ้า ถ้าเขาเอา
<laughs> อันนี้กี่ตะกอยายกี่ตะกอ
อันนี้สามตะโก
พันตะกอโอ้ยพันสี่เอง
จ้าถ้าเขาเอา จ้าถ้าเขาเอาเยอะ
เรียนเหมาเหมา
ถ้าเขาเอาเยอะเยอะยายก็ลด
<laughs> อ๋อยายลดให้ด้วยอันนี้อะไรเนี่ยสลงเหรอ
ที่เขาเอา จ้านี่ อันนี้เขาเขาเลือกอันนี้ฟ้าสรง
อ๋อสลงเป็นเท่าไหร่ครับ
ตรงคืนพันสอง
พันสองเองเออ
จ้า แต่ก่อนยาย
ในร้านพันในร้านพันอันประมาณนี้แหละเนาะ
จ้าอย่าแต่ก่อน
พันยายลดลดได้เท่าไหร่
ฟ้าสรงนะ
อ่า
ลดได้พันเอ็ด
พันเอ็ดเนาะโอเคพันเอ็ดก็พันเอ็ดอ่านี่ราคานี่แหละราคาคนแถวบ้านซื้อกัน
จ้า แต่ก่อนแต่ก่อนแพงเดี๋ยวนี้เป็นโควิดก็เลยไปไหนไม่ได้
อ๋อ
จ้าตลาด
ยายมีแต่สามตะกองี้เนาะ
จ้าไม่ได้
ไม่มีผ้าห่อไม่มีผ้าอันปมบ่
ถ้าอันปรุงไม่มีเลย
ไม่มีเนาะ
จ้า
ทำแต่อย่างนี้เนาะผ้าสิ้นเนาะ
จ้า จ้าทำเป็นตัดสิ้น
ทำแต่ผ้าสิ้น
แต่ก่อนยายไปขายตลาดเขียวเดี๋ยวนี้เขาปิดหมด
ตลาดเขียวปิดสิ
จ้าก็เลยโทรหาการให้เขามาเอาตรงนี้
อ๋อให้เข้ามาดูเขารับไปขายต่อเนาะ
จ้าเขา จ้าครับไปขายต่อ
อ๋อ อ๋อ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 ยายอยู่บ้านอะไรนะเผื่อผมไปเยี่ยมบ้าน
บ้านโคกเจริญ
มันโคกเจริญบ่
จ้าหมู่สิบสอง
อ๋อ หมู่สิบสองเนาะ
จ้า
อ๋อ ยายมีเบอร์โทรไหม
นี่จ้ะ
ขอเบอร์โทรยายอ่ะเผื่อเขามีเผื่อในคนในช่องผมอยากได้เงี้ย
เอ๊ะ เอาเอาเบอร์โทรลูกก็ได้อะ
ได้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 
จ้า ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สาม
สาม
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
หนึ่ง
หนึ่ง
จ้า
ครับผม มาจากจารพัฒน์สีขอเนาะ
จ้าบ้านโคกเจริญหมู่สิบสองจ้า
มันโคกเจริ ญผ้าไหมสวยๆราคาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
จ้า
ใครอยากได้ก็โทรหายายเนาะ
ยาย ยายไม่รู้ไรลูกเราครับ
โอ้สวยสวยสวย
ลูกไป ไปทำงาน
สวยงามเลยยายเอ้ยผมดูแค่นี้แหละผมดูแค่นี้แหละเออให้ให้ผู้ชมทางช่องผมดูหน่อย
จ้า มีแต่ทองมีแต่ทองโบราณเด้อนี่จ้า
โอ้ ยงาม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 
จ้า
พันสี่เอง
จ้า
ถูกกว่านี้มีอีกไหม <laughs> ไม่มีแล้ว ยายก็ผ้าไหมสวยนะเนี่ยผ้าไหมสวยยายใส่ผ้าไหมมาด้วย
ฮัลโหลจ้า
พันสี่พันสี่
ตอนนี้ยายเมือง
จะลดราคายายอีกพันสี่ค่ะ
บ้านในเลี้ยวโยนทากษา รถเลี้ยวโม